สวัสดีครับ คลิปนี้มีจอมอนิเตอร์เป็นจอ แอล อี ดี ยี่ห้อ EXPOSE มารีวิวให้ชมนะครับ ตัวนี้เห็นเขาขายมาสักพักแล้วก็มีคนที่รู้จักซื้อมาใช้แล้วก็โอเคนะ ผมยังไม่เคยใช้ก็ถือโอกาสเอามาใช้เองแล้วก็รีวิวด้วยนะครับ ตัวนี้เขาเขียนว่าเป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ ตามนี้นะ สามารถที่จะเอนได้เยอะพอสมควร รองรับ วี จี เอ port นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดข้างในกัน แพ็คมาค่อนข้างดี ตัวกล่องแข็งๆ รับการกระแทกได้ดีมากนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าก็โอเคนะ ดูดีแข็งแรงดีนะครับ เป็นมาตรฐานของกล่องจอทั่วไป ก็ถือว่าได้มาตรฐานดีครับ อุปกรณ์ข้างในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวนี้เป็นเอกสาร warranty นะครับ มาพร้อมน็อตสองตัว แล้วก็มีจุกสีแดงอันนึงนะครับ แล้วก็เป็นเอกสารอื่นๆสเปคทั่วไป ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ครับ อะแดปเตอร์เป็นอะแดปเตอร์ภายนอกนะครับ คล้ายๆกับอะแดปเตอร์ชาร์จกล้องประมาณนี้นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ สองจุดห้า แอมป์นะครับ ตามนี้ สิบสอง โวลต์ สองจุดห้า แอมป์ เป็นปลั๊กขากลมเล็กนะ ตัวนี้ต้องหาปลั๊กแน่นๆเสียบนะครับ สายไฟก็ทั่วๆไป เป็นแจ็ค ห้าจุดห้า มิลนะครับ สายไฟยาวประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบนะ โดยประมาณนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นขาตั้ง ส่วนบน เราก็จะมีขาตั้งส่วนล่างนะครับ เป็นเล็กๆเรียวๆอย่างนี้นะ ดูบางๆมาก ต้องมาดูอีกทีว่าเขาจะแข็งแรงได้แค่ไหนนะครับ ตรงนี้ก็มาแบบเรียวๆแบบนี้เลยนะ เนี่ยครับ แล้วก็มีสาย วี จี เอ มาให้ด้วยนะครับ เผื่อใครจะใช้กับคอมพิวเตอร์รุ่นเก่านะ แล้วก็สุดท้ายเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ สายมาตรฐานทั่วไป เอช ดี เอ็ม ไอ สองฝั่งนะครับ จอที่ผมถืออยู่จะเป็นรุ่นจอโค้งนะครับ ตัวนี้โค้งเล็กน้อยเพื่อความสวยงาม เขามีเขียนอยู่ตรงนี้ด้วยว่าให้แกะออกตอนก่อนใช้งานนะครับ เดี๋ยวขอทดสอบก่อน เป็นจอเงาๆนะ ตรงนี้เป็นจอเงาเงามากนะครับ ลองแกะฟิล์มออกก่อนว่าจะสวยแค่ไหน บริเวณด้านล่างของจอนะครับ เขียนว่าเป็น EXPOSE ตรงนี้ EXPOSE อยู่ตรงกลางล่างเลย ค่อนข้างสวยดี มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็เป็นจอโค้งที่ออกแบบมาได้สวยมาก บริเวณนี้ตรงกลางจะเขียนว่า EXPOSE เป็นยี่ห้อ Monitor Power ไฟเข้า สิบสอง โวลต์ สองจุดห้า แอมป์นะครับ แล้วก็บริเวณนี้จะมีไฟ เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่ามีแสงไหมนะครับ ตรงนี้มีแสงไหม บริเวณนี้เป็นปุ่มครับ ตามนี้นะครับ มีปุ่มเปิด ปุ่มเลื่อนลูกศร ปุ่ม auto แล้วก็ปุ่ม manual เข้าใจประมาณนั้น ด้านล่างมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ วี จี เอ แล้วก็มีเสียบไฟ มีอีกช่องหนึ่งเข้าใจว่าตรงนั้นคือช่อง Audio นะครับ อาจจะเสียบเสียงของ เอช ดี เอ็ม ไอ ไปออกลำโพงได้ บริเวณนี้จะมีน็อตอยู่สี่รู เพื่อให้แขวนผนังได้ง่ายขึ้นนะครับ วิธีประกอบขาตั้งนะครับ เขาจะมีรูตรงนี้ให้เป็นสลักล็อก แล้วก็มีน็อตอยู่หนึ่งตัว คุณก็กดลงไปตรงๆแบบนี้เลย อ่าเนี่ยครับ กดลงไปตรงๆ แล้วก็ขันน็อตนะครับ ขันน็อตให้พอตึงมือนะครับ แต่ก็เขาเป็นโลหะก็น่าจะขันได้แน่นพอสมควร ดูบางๆ แต่ก็ดูแข็งแรงดีนะ อ่า แน่นดีนะครับ ลักษณะจอก็จะเป็นแบบนี้ ขาตั้งจะชี้ไปด้านหน้าเป็นแฉกนะครับ อ่า เขาจะโค้งๆลงนิดหน่อย แต่งอได้คุณก็ดัดขึ้นนิดนึงนะประมาณนี้นะครับ ก็ดูโอเคดี แต่มันจะสั่นนิดหน่อย คุณก็ให้นิ่งๆ พอนิ่งแล้วก็ไม่มีปัญหาครับ ถ้าโต๊ะนิ่งๆทุกอย่างโอเค เพราะว่าขาเขาเล็กเรียวบาง มันก็เลยทำให้สั่นนิดหน่อย โอเคมากเลย สวยครับ ออกแบบมาได้ดีนะ ผมรู้สึกว่าชอบ เห็นหลายๆคนที่บริษัทแล้วก็ที่รู้จักกันเขาใช้รู้สึกว่าก็โอเค สวยดีนะครับ ลักษณะก็เหมือน AOC ครับ AOC ก็เป็นทรงนี้ดูเหมือนดีกว่า AOC นิดหน่อย ลักษณะของเขาดูแข็งแรงกว่า แล้วก็ขอบแน่น รู้สึกแข็งแรงทำออกมาได้ดี โอเคครับ ผ่าน ผมรู้สึกว่าน่าจะทนตรงนี้ก็โอเคสวยนะครับ ที่สำคัญคือให้ฟิล์มมาด้วย ลอกฟิล์มตรงนี้ใช้ได้ ถือว่าเยี่ยมครับ ตรงอะแดปเตอร์หลังจากเสียบไฟเปิดไฟแล้วมีไฟละเลื่อเป็นสีเขียวนะครับ ถือว่าไฟติดแล้ว จากนั้นเสียบไฟครับ ลองเสียบไฟโชว์เลยอะแดปเตอร์ก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ จะมีไฟด้านหน้าขึ้นมาแล้ว ลองปิดไฟนิดนึงครับ ผมจะลองเปิดโชว์นะ โอเค ขึ้นมาเป็นยี่ห้อ EXPOSE เป็นโทนสีฟ้านะครับ อรอสัญญาณ ผมจะทดสอบด้วยการต่อจอจากโน้ตบุ๊กนะครับ เพื่อ test ให้เห็นชัดๆ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ออกมา เข้าจอ EXPOSE ตัวนี้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ฉะนั้นจอโน้ตบุ๊กตอนนี้ หนึ่งพันแปดสิบ พี แน่นอน Full เอช ดี นะครับ แล้วก็จอด้านบนก็เป็น Full เอช ดี แน่นอนยืนยันเช่นเดียวกัน ดูความคมชัดนะครับ โอ้โห เห็นไหมครับ เขาทำได้ดีมาก รู้สึกว่าก็มาตรฐานเลยครับ ในราคาเท่านี้ถือว่าทำได้ดี ลองสังเกตตัวหนังสือนะ ผมจะถ่ายซูมให้ดูชัดๆ อันนี้เป็นกล้อง ซึ่งอาจจะทำให้ความละเอียดมันสูญเสียไป แต่ลองดูเวลา ลองดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ทำได้ดี ผมรู้สึกว่าประทับใจ จอรุ่นนี้จะมีเสียงมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเสียง เขาจะมีเสียงมาด้วย โดยที่ตัวการ์ดนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเลือกเสียงนะ ตรงนี้จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สาม Audio นะครับ ถ้าคุณต้องการจะให้โน้ตบุ๊กเล่นเสียง คุณก็ต้องเลือกตัวบน
มีความหวังบ้าง
ตัวนี้เป็นเสียงจากโน้ตบุ๊กนะ
มาเริ่มต้น กันดูนะครับ เริ่มต้นเราพาไปดูตัวเลขสถิติยอด
แล้วผมจะเปลี่ยนเป็นเสียงจากจอมอนิเตอร์นะครับ ลำโพงเขาจะเล็กๆอยู่บริเวณแถวนี้ ก็ถือว่าฟังได้แต่ก็ไม่ได้กระหึ่มเท่าไหร่นะครับ จอที่มีเสียงมาด้วยก็จะประมาณนี้แหละ แต่ผมประทับใจในเรื่องของภาพ คุณลองดูตัวหนังสือนะเนี่ยครับ ชัดแสงได้ เมนูก็ทำออกมาได้สะดวกดี คุณสามารถกดเลือกเมนูแบบนี้ ตอนนี้ brightness อยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ คุณสามารถปรับ brightness เองได้ ความคมชัดก็เหลือล้นนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการปรับอื่นๆ ก็มีปุ่มอยู่ด้านหลัง สามารถเลือก Input ได้ครับ ตรงนี้ Input แล้วก็สามารถเลือกเป็น วี จี เอ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการกดเมนูก็กดออกก่อน กดเมนูครับ เขาจะขึ้นเมนูมานะครับ ส่วนเมนูมีอะไรบ้างอลองเลื่อนดู Input เลือกตรงนี้ก็ได้ Volume ปรับ Volume ตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมลองปรับ Volume เป็น หนึ่งร้อย นะครับ เสียงก็ได้เท่านี้แหละ เสียงพอฟังได้แต่ก็ไม่ได้กระหึ่มไม่ได้ดังเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีจุดที่เป็นจุดที่ต้องปรับก็คือเรื่องของลำโพง ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆ คุณไม่ต้องการให้ลำโพงจากโน้ตบุ๊กออกจอนะครับ คุณก็สามารถที่จะสลับตรงนี้ได้ คลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาสลับที่บริเวณนี้เลือกจะให้ออกที่ตรงไหนนะครับ ก็เท่านี้ อื่นๆผมมองว่าโดยรวมก็โอเคดีครับ ผมจะทดสอบวิดีโอ สี่ เค นะครับ ในหลายสี โอ้โห ชัดแจ๋วเลยครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องความชัด สีก็สวยนะครับ ถือว่าผมให้ผ่าน คะแนนเต็ม ผมให้เต็มครับ ตรงนี้เขาบอกว่าเป็น สี่ เค อยู่นะครับ อ่า ตรงนี้นะ ถอยออกมานิดนึง สีก็สวยครับ รายละเอียดก็ได้ อ่า ตามนี้เนี่ยครับ ดูใกล้ๆ อาจจะมีความสั่นๆนิดนึงจาก refresh rate ของตัวกล้องที่ถ่ายนะครับ เพราะว่ากล้องที่ถ่ายเนี่ย เขาจะไปโฟกัสลอนๆของตัวพิกเซลนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยถือว่าสวย สีสวย สวยมาก เดี๋ยวผมจะถ่ายนิ่งๆไว้ให้ดูดีกว่า น่าจะเห็นภาพได้ชัด ลองสังเกตภาพรวมนะครับ อ่า สี เงา แสงนะครับ ถือว่าเยี่ยม ผมกำลังหาที่ติอยู่ โอเค ถ้าเป็นจอใหญ่จะสวยกว่านี้เยอะ แต่ตรงนี้เป็นจอเล็ก อ่า นี่นะครับ แสงเงาสีนะ เขาบอกว่าเป็นภาพ สิบสองเค นะครับ ถือว่ารายละเอียดชัดดี น้ำ เงาแสงอาทิตย์ ถือว่าสวยมาก ผมดูด้วยสายตาตัวเองจะไม่มีรอนแบบที่คุณเห็นผ่านกล้องนะ ผ่านกล้องมันจะมีรอนเล็กๆนะครับ ลองสังเกตดู แต่ดูด้วยตาเนี่ยข้างนอกสวยกว่าเยอะ อีกอย่างหนึ่งสีจะนวลๆ ไม่ได้ฉูดฉาดเกินไปนะครับ ลองดูภาพธรรมชาติให้อารมณ์มิติถึงเรายืนอยู่ข้างหน้าสวนดอกหญ้าอะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนสัมผัสด้วยตัวเอง ลองดูรายละเอียดของโลกนะครับ ถ่ายจากดาวเทียมโหชัดมาก สวย สีสัน แล้วก็มิติดูดีมากครับ แล้วก็ดูด้านล่างนะ ดูตรงยานเนี่ยค่อนข้างชัดเลยนะครับ ความละเอียดสูงมากๆ ลองดูรายละเอียดหน้าช้อปปิ้งนะครับ ผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆ ตัวหนังสือแล้วก็รูปภาพค่อนข้างนำเสนอออกมาได้ชัดเลย ความคมชัดสูงดีนะครับ ตามนี้นะ ยืนยันว่าจอยี่ห้อ EXPOSE ไม่ทำให้เราผิดหวังนะครับ คุณลองเทียบราคาก่อน ลองดูสเปคของยี่ห้ออื่นๆ จริงๆอ่ะจอมีเยอะแยะมากมายนะครับ เอาความคุ้มค่านะ จอ EXPOSE ก็เป็นจอจีนที่เพิ่งวางขายนะครับ แต่ก็เป็นที่นิยมนะ ทั้งทีวีแล้วก็ทั้งจอ ยิ่งจอเนี่ย คนที่ผมรู้จักใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็มีโอกาสได้ใช้ EXPOSE เป็นจอแรก ถือว่าเยี่ยมครับ ไอทีบัญญัติมายืนยันให้นะครับสำหรับผมลองทดสอบด้วยเองแล้วก็ตามนี้ เดี๋ยวผมจะลองยืนนะครับ เขาก็จะเป็นจอโค้งนะ อย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับมุมนิดนึงว่าเขาจะเป็นจอเงาเงาหรือเปล่า บางทีอาจจะเป็นแสงเปลี่ยนสีนะครับ โอเค มุมได้ครับ เห็นแสดงว่าก็ค่อนข้างที่จะเป็นจอคุณภาพครับ ไม่ได้ทำให้ภาพที่เป็นสีเปลี่ยนนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนมาเป็นอีกมุมหนึ่ง เปลี่ยนมาเป็นมุมนี้ โอเค จอไม่เปลี่ยนสีครับ ถือว่าดูมุมนี้ได้ โอเคครับ ผ่าน อีกส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่าโอเคก็คือบริเวณตรงขาครับ ขาแบบนี้ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่ค่อยแข็งแรง แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยแบบนี้ก็โอเค มันไม่กินพื้นที่ด้วย แล้วก็เข้ากับเฟอร์นิเจอร์ เราสามารถวางของตรงนี้ได้เยอะเลยนะครับ ลองมาทดสอบความแข็งแรงสักนิดนึง ถือว่าแข็งแรงกว่า AOC นะ ผมเคยใช้ AOC ขนาดนี้ก็พอตอนที่เราจับจับเนี่ย มันจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ผ่านครับ มุมนี้ก็โอเคเห็นปกติ โดยรวมลองสัมผัส จอไม่ร้อนใช้งานมาสักพัก เย็นมาก บางๆด้วย ลองสังเกตดูครับ บางมากๆนะครับ เนี่ยบางมากๆ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายมุมนี้ให้ดู อ่านี่นะครับ ถือว่าบางมากนะ ผมลองปรับเป็นจอ เอ็กซ์ สิบ นะครับ แล้วก็เป็นขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือลดขนาดของตัวหนังสือลงนะครับ ตัวนี้ขยาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Full เอช ดี จะเห็นว่าตัวหนังสือเล็กลงเยอะพอสมควร แต่ก็ยังยืนยันว่าเห็นได้ชัดดีนะครับ ลองทดสอบครับ ตัวนี้เป็นวิดีโอ สี่ เค นะครับ เห็นรายละเอียดชัดมากนะครับ ลองดูมิติ ลองดูดาวนะ แล้วก็ลองดูบริเวณด้านล่างนะครับ มันจะเป็นภาพที่เหลื่อมกันเห็นได้ชัด ผมยังไม่เคยเห็นความชัดของภาพขนาดนี้มาก่อน รู้สึกว่า โอ้โห EXPOSE ก็เชื่อถือได้ ดูดีเลย ทำนี้นะครับ ดูรายละเอียดด้านล่างนะ เข้าใจว่าตรงเนี้ยคงเป็นการใช้โปรแกรมทำภาพขึ้นมา แล้วพอเห็นแบบเนี้ยมันกลายเป็นว่ารายละเอียดของการสร้างภาพชัดเจนมาก ลองต่อกับ ยู เอส บี ซี Hub เพื่อต่อแปลงเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ใช้งานได้ปกติครับ ชัดแจ๋วเหมือนเดิมนะครับ ภาพสีทุกอย่างโอเค Full เอช ดี ครับ บริเวณอะแดปเตอร์จะมีความอุ่นนิดหน่อยครับ ตอนนี้ผมเปิดพัดลมเบาๆนะ ก็จะไม่ร้อนมากนะครับ แตะได้ โดยรวมถือว่าผ่านครับ จอ EXPOSE ไอทีปัจจุบันยืนยันให้ใช้แล้วถือว่าไม่ผิดหวังครับ ลองเทียบราคา ลองเทียบโปรโมชั่นดูนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาคุ้มค่านี่โอเคจัดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่มีคำถามอยากให้ทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย ผมมีสินค้าดีๆมารีวิวให้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ